สวัสดีครับ ผมนพดลเป็น CEO ของ Benz Amorn รัชดา หรือเรียกสั้นๆผมว่านพนะฮะ วันนี้ผมจะมาแนะนำรถ BMW คันใหม่ที่น่าใช้ และก็เป็นโปรโมชั่นสำหรับเดือนมิถุนาตามผมมาเลยครับ รถ BMW คันนี้เนี่ย เป็นเราเรียกว่าซีรีส์หนึ่งนะครับ แต่คันนี้เนี่ยเครื่อง จะเป็น หนึ่งพันหกร้อย ซีซี สี่สูบนะฮะ จุดเด่นของคันนี้ก็คือมันเป็น M Sport มาจากโรงงานนะฮะ สังเกตจากล้อนะฮะ ล้อจะเป็นล้อแม็กนะฮะ มาจากโรงงาน ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับ ทั้งยางทั้งล้อเนี่ยติดต้องติดตั้งมาจากโรงงานเป็น M Sport เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังนิดหนึ่งนะครับ นะฮะเนี่ยเป็น หนึ่งหนึ่งแปด ไอ M Sport แท้ นะฮะ เวลาเปิดท้ายเนี่ยกดที่ตัว M นะฮะแล้วก็ดึงขึ้นมานะ สังเกตดูฮะเบาะหลังเนี่ย ภายในเนี่ยจะมองออกไปข้างนอกเนี่ยจะสว่างมากเลยนะเพราะอันนี้เป็นฟิล์มพิเศษนะครับ จากข้างนอกมองเข้ามาเนี่ยจะมองไม่เห็นคนขับนะฮะแล้วคันนี้เนี่ยเจ้าของเก่าเนี่ยแต่งไว้อย่างดีเขารักรถมากเลยนี่ฮะอันนี้เป็นชุดพิเศษที่เขาซื้อมาโดยเฉพาะ เนี่ยเขามีชุดแต่งมานะสะอาดเรียบร้อยที่วางของ แล้วก็ เดี๋ยวดูนะฮะ สำหรับคนที่ชอบช้อปปิ้งนะฮะ รถคันนี้จะดูข้างนอกเนี่ยมันเล็กก็จริงนะแต่ข้างในเนี่ย มันสามารถพับเบาะได้ทั้งสองด้านนะฮะ ราบเลยนะฮะ สำหรับคนที่ชอบช้อปปิ้งไปซื้อของอีเกียเนี่ยคันนี้เหมาะมากเลยครับเนี่ยพับได้สองด้านเนี่ยฮะ เนี่ยเข้าได้หมดเดี๋ยวผมจะพาไปดู ดูด้านหน้านิดนึง ขอเชิญมาดูห้องเครื่องนะครับ เนี่ยฮะ เป็นเทอร์โบเลยครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี สี่สูบเครื่องเทอร์โบเลยนะครับเพียงแรงม้าไม่ต้องห่วงเลยครับ เหยียบนี่มาตันเท้าตัวเล็กก็จริงนะฮะแต่รับรองได้ว่าตัวนี้เนี่ยมัน สำหรับสำหรับคนที่ชอบความแรงนะฮะและเป็นรถ city car ซึ่งในราคาจับต้องได้ เดี๋ยวผมจะให้มาดูข้างในนิดนึงครับภายในรถ เริ่มที่ข้างหลังก่อนนะฮะนั่งสบายนะฮะสำหรับผู้ใหญ่นั่งตัวสูงอ่ะสองคนนั่งสบาย นะสำหรับข้างหลังเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้านิดนึงครับ สังเกตดูข้างในนะฮะ เนี่ยพวงมาลัยเป็นสามก้าน ข้างในเป็นแบบสปอร์ต เพราะคันนี้เป็น BMW M Sport นะฮะ จากโรงงานนะฮะไม่ไม่ได้มาแต่งข้างนอกนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับ ผมขอแนะนำราคาพิเศษนะฮะ รถคันนี้เนี่ย หนึ่งหนึ่งแปด ไอ M Sport นะฮะ ออกห้างมาอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนบาท ราคาที่เราขายอยู่ราคาพิเศษอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่น บาทนะฮะ หรือจะดาว สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบ ผ่อนเบาๆ เหมือนรถญี่ปุ่นเลยนะครับ แล้วก็พิเศษกว่านั้นก็คือว่าในราคาเนี่ยเราจะซื้อ warranty แถมให้กับรถคันนี้อีก สอง ปี warranty ของเราเนี่ยคล้ายคลึงกับรถใหม่เลยนะครับ ก็คือสามารถเข้าศูนย์ BMW Authorized Dealer ได้ทั่วประเทศ สอง ปีหรือ ยี่สิบสี่ เดือน โปรโมชั่นอีกอันหนึ่งนะฮะที่เราให้ก็คือ หรือจะเลือกออกรถภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ลดให้เลยจากป้ายเนี่ย หนึ่งแสน บาทนะครับนะฮะเลือกเอานะฮะจะ warranty สอง ปีเข้าศูนย์ BMW ทั่วประเทศ หรือจะเอาส่วนลด หนึ่งแสน บาท แต่ต้องออกรถภายในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ขอเชิญแวะมาดูของจริงตัวจริง แล้วก็ทดลองขับได้ที่เบนซ์อมรรัชดา ปากซอยรัชดาภิเษก สี่สิบสอง นะครับ ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ